เหนื่อย
อืม
ทำอะไรไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ ต้องขับรถเอง
อืม
ไปตลาดไปเมืองชนก็ต้องไปเองคนเดียว เนี่ยตื่นเช้านะหกโมงต้องไปตัดโชมก่อนเนี้ยโอ้ยตัดหน่อยก็เหนื่อยแล้วตัดได้แค่ครึ่งสวนหยุดแล้ว
เพราะว่าคนเป็นไตระยะสี่เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยจะเดินกลับไปขึ้นรถอ่ะแทบไม่มีแรงมันเหมือนจะเดินไม่ไป
คือแรงจะขับรถกลับบ้านเนี่ยยังไม่มีเลย
อืม
บ้านเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพาเดินดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
อันนี้ บ้านเนี่ยสะอาดเลยจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณป้าเป็นยังไง
อืม ไม่มีแรงถือบ้านเช็ดบ้าน
เหรอคะ
มันเหมือนแล้วก็ขี้เกียจเลยอ่ะ
อ่ะ แล้วคุณป้าอยู่คนเดียวเหรอ
มีลูกสาวอีกคนขายกับข้าว เดี๋ยวเนี้ยตื่นมาช่วยเขาได้
อ๋อตื่นมาช่วยเขาได้แล้ว
ตอนนั้นไม่เอาเลย
ตอนนั้นไม่เอาเลยก่อนดื่มนี่ไม่เอาเลย
อืม ใช่ไหมมันเหนื่อยมันก็ง่วงนอน
อืมเหนื่อยแล้วง่วงนอน
ได้เดี๋ยวนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยใช่ไหมคะ
ช่วยได้
ช่วยได้ก็คือมีแรงขึ้นมาทันที
อ่ามันมันเหมือนอยู่ได้ มันดีขึ้น
จากที่รู้ตัวตัวเองว่าเป็นโรคไตแล้วเนี่ย อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจ ดื่มน้ำสมุนไพรคุณหมออุบลคะ
ก็เนี่ยพระพระอาจารย์ที่วัดเขากินยาเนี่ย แล้วเขาดีขึ้นเขามีแรง เราก็โอ้ยเอามั่ง
แล้วจากที่อาการเหนื่อยล้าเนี่ยมันก็เบาลง
ตอนนี้มันก็ทำงานได้อะเหมือนเคยว่าเช็ดบ้านถูบ้านมันจะโอ้แป๊บเดียวเหนื่อยตอนนี้ก็ทำได้จนเสร็จก็ไม่เหนื่อยอาบน้ำทำอะไรเสร็จก็ไปตลาดก็ปกติ
คุณป้าขับรถคันนี้ไปเหรอคะ
เนี่ย อันเนี้ย
อ๋อขับไปตลาดเหรอ
ไปตลาดเข้าไร่คันนู้น
แข็งแรงแบบนี้เลยนะ
ไปขายขี้ยา
อุ้ยตกลงทำกี่อย่างอะคุณป้าขยันขนาดเนี้ย
อ้าวก็ไหนบอกคนงานมาป้าไปขายขี้ยางก็ขับคันนู้นปิกอัพไปคนเดียว
ไปคนเดียวด้วย
ลูกสาวยังบอกแม่จะไปไหนแม่บอกบอกเออไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแม่ไปเองเออแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เคยได้สวนละ
เออเพราะว่าเราเห็นเราแข็งแรงใช่ไหมคะ
พอไป อ่าเขาบอกโอ้ยแม่แข็งแรงนี่จะเป็นไรโอ้
แต่วันนี้ต้องบอกเลยนะว่า บ้านสะอาดแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคไตอ่ะสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ คนอ่ะพูดตรงกันก็คือ ขอแค่ดูแลตัวเองได้
อืมไม่
ช่วยเหลือตัวเองได้
ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นเขาอ่ะก็ดีนะ
พอแล้ว
อืม
อันนี้คือเยี่ยมเลยไหมคะ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะ